อ้าว โอ้ เรียบร้อย เปิดประตูขึ้นมาแล้วครับ โอ้
ทันใจ
เดี๋ยวมาดูซิว่ามันชันมากไหม
ไม่นะครับมันก็ธรรมดา
โอ้
ตรงนี้เราต้องตัดตัดนี่ มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ชันอยู่ได้ลุงชัย สงสัยต้องทำราวจับ
ทำราวจับก็ดีครับมันผมว่าดีเหมือนกันดิ
<laughs> เนาะ
ครับ
เออ
ทำราวจับนี่ ดีเลย
ครับ
เพราะถ้าถ้าเปิดใหญ่กว่านี้มันก็ เวลาลูกพี่ยกปิดเปิด
นั่นนี่พอดีแล้ว
เกิดเราเอาไม้อัดมาใส่มันก็ ไม่ไม่ไม่ถาวร
ขนาดนี้พอดีแล้ว
แต่ถ้าสมมติว่า ผมจะให้ลูกพี่เอาแผ่นเรียบมาใส่ผมกลัวเวลาถ้าเกิด มีคนนอนคนอะไรเงี้ย
อันนี้หนักไหมนี่
มันก็ไม่หนักนะลูกพี่ครับ
บอ
ไม่หนักถ้าเราทำเป็นกรอบเป็นนันยกขึ้น นี่ใส่มันจะเป็น เราจะใส่บูทก็ได้
อืม
ใส่บูทใส่เป็นบานพับก็ได้
ใส่บานพับไง
บานพับก็ได้บูทก็ได้ครับ
บานพับรถดำอ่ะ
ครับได้ไอ้นั่นครับ
สองอันก็พอ
ครับ
ครับ
ไม้มันทับเหรอพ่อ
รอบรอบรอบ
ฉากครับผม
ขาดคืออะไรอ่ะ
ฉากฉากไว้จับเหล็กครับไว้ไว้ขีดเหล็กขีดอะไรเนี่ยเดี๋ยวลุงจะแต่งเอาเนี่ย
ถ้ามองจากตรงนี้ไม่ชันเท่าไหร่ ถอยดิถอยดิ
เสียม
อือ
วันนี้มันยังไม่มีนั่นมันเลยดูเสียวๆหน่อยเนาะ
ครับมันยังไม่มีแผ่นมารองบันไดไงพี่แล้วมันมองไปมันก็จะโล่งๆเลยครับ มันจะมองดูไม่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 
อืม
เหมือนชิงช้าสวรรค์เลย
นายอยู่นู่นเนอะ
คือ
นายอย่าเพิ่งมาเนอะ
มันซับซ้อนมากเลยนะการทำบันไดเนี่ย
นายอยู่ตรงนู้นก่อน เดี๋ยวลุง จะปาดนี้ให้หน่อย ฝุ่น
ถ้าสมมุติเราเอาตัวนี้ขยับเข้ามาหน่อย
อะ
จากนู่นมามันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ครับ
การวางตัวนี้ต้องให้มันได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ถ้าเกิดถอยไปอีก <coughs> ก็ไม่ได้อีก
อืม
เพราะถอยไปหัวก็จะมาชนนี่นะครับเวลาขึ้น
อืม
เพราะตัวนี้มันบังคับเลยพี่
ครับ
มันบีบบังคับเราเพราะตรงนี้เราขึ้นมาคันแรกฮะ
อืม
มันก็ต้องมันจะไม่พ้นหัวไง
อืม
ทีแรกผมมาจะเอาขึ้นมาสูงก็ขึ้นมาสูงปุ๊บ มันก็จะเหลืออยู่เจ็ดขั้น แต่เหลือเจ็ดขั้นนั้นที่ผมตีเส้นไว้นะ ผมขึ้นมา มาเช็คดูตรงนี้แล้วมันมันชนหัวไง
ครับ
ผมก็เลยเลื่อนลงไปแล้วก็ขยับตัวนู้นออก
อ๋อ
ครับ แต่อันนี้มัน ถามว่ามันชันไหมมันก็ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเรายังไม่ใส่แผ่นเรามองมันก็เหมือน
อืม
ยังยังไอ้นั่นอยู่มันยังโล่งๆอยู่นะครับ
ครับ
มันยังไม่เข้านั่นมันยังโล่งอยู่ เดี๋ยวเราใส่แผ่นใส่อะไรดูให้มันเข้ารูปเข้ารอยดูดูอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าถ้าจริงๆอยากให้สวยอ่ะ คือผมก็อยากใส่ลูกกรงเหมือนกัน เวลาเด็กเวลาผู้หญิงขึ้น
ลูกกรงจะใส่แค่ตรงนี้
ก็นั่นแหละครับ
ข้างล่างไม่ต้อง
มันก็ใส่แต่ว่าเราเดินขึ้น
ครับ
แต่ว่าเด็กขึ้นเด็กอะไรอย่างงี้นะเขาได้จับ
อืมอืม <coughs> ครับ
อย่างเด็กน้อยเด็กอย่างผู้หญิงเนี่ย จะได้ขึ้นจับขึ้นอะไรเงี้ย
เอา
อย่านั่งวะมันเปื้อนกางเกงหมดแล้วนะ
เรียกเด็กกระโดดล่ะ
ไอ้กาวตาจระเข้เขาผสมอะไร
ก็ไม่ได้ผสมอะไรก็ใส่น้ำโอ้ยนายนายระวังนะลูกเรื่องนี่แหละลูก
บอ
ครับ
อ๋อ
มันจะมี กาวตัวหนึ่งที่ว่ากระเบื้องเก่าไม่ต้องแกะ
ครับ
ปูทับได้เลย
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ราคาก็ไม่เกินกันเท่าไหร่ นี่เราก็ใช้ไม่กี่ถุง
อย่างกระเบื้องในบ้านนั้นไม่ต้องแกะก็ได้
ถ้าสมมติว่า เป็นมันมันมันมีกระเบื้องมันมีกาวตัวหนึ่งอะที่ว่าไอ้ของไอ้จระเข้นะครับ
ครับ
ไม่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 ต้องแกะก็ได้ปูทับได้เลย
บอ อ๋อมันก็ดีเดี๋ยวงั้น
ครับ มันบอกว่ามันทุกวันนี้มันทำให้ช่างสบายอยู่
บอ
เมื่อก่อนนี่โอ้ยห้องน้ำเผื่อจะแยกได้ดูพี่เอ้ยเป็นกระเบื้องนี่เอา
อ๋อ
กระเด็นเข้ามงเข้ามือเห็นไหม ก็เหลากระเด็นใส่ขา
อ๋อต้องมาซอย
ครับไม่งั้นมันมันก็ไม่แข็งครับ
อืม
เราต้องซอยให้มันเป็น เพราะเราตัดไปมันก็เวิ้งว้างแล้วมันไม่มีอะไรที่จะไปรับให้มันแข็งแรง
ครับ โอ้
เฮ้ย โอ้มันเบาที่ไหนน่านี่ มันใช่เบาที่ไหนนั่น เออเห็นอย่างงี้มันไม่ใช่เบาๆเด้อแผ่นตีนไก่
ลงบันไดเลยเหรอ
เอ้ยไม่ลงไม่ลง
ให้ลุงเชื่อมก่อนนายค่อยลงนายเดี๋ยวลง
หนูลงไม่ได้
นายไปเหยียบพลาด
ปูพื้นหกล้อนี่สบายเลยเหล็กนะ
มันไม่ใช่บางๆอย่างว่าผมไปดูวันนั้นผมไปเห็นผมโอ้เด็กตีนไก่อยู่นี่นี่วะ ถ้าทำบันไดวนครับผมไปมองผมไปเห็นพอดีกู ที่ว่าที่แรกว่าจะทำบันไดวนโอ้พอดีเลยเว้ย
เพื่อมัน เอาเด็กไปติด
เอามาดูครับจารย์ชายจะลองเดินขึ้นดูหน่อยดิ อีกลัวกลัวอะไร
เรือมันรุด
อู้เขาเต็มจน พี่หนักเท่าไหร่
ห้าสิบเก้า
ว้า เป็นยังไง
ฮะ
ชันไหม
ไม่ทันหรอก
บอ ต้องทำราวไหม
ไหน
ราวข้างอ่ะ
ทำความสวยงาม
มันทำยังไง
ทำเพื่อความสวยงามก่อนทำเป็นที่จับ
เออเนี่ยเนี่ยชนไหมนายลองก้าวเขาจังหวะข้างล่างดูดิ
เนี่ย
จังหวะล่างนั่นแหละนั่นแหละ
อ้า มีดอะไรอ่ะ
โอ้ถ้าคนสูงชนนะนี่
ชนแน่นอน
ฮะ
คือคนเรามันขึ้นมามันก็ต้องก้มอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อืม
ตีว่ามีด
ได้ได้ เสียวหลุดเนาะ
เดี๋ยวหลุดเลย ยังไม่ไอ้นั่นเนาะ
ยังไม่ได้เชื่อมเยอะครับ ประมาณนี้เลย ถือว่าชันอยู่ ถ้าได้ไปเกาะตัวนั้นอ่ะพอดี ตัวนั้น เพราะบันไดในบ้านอ่ะ บันไดในบ้านมันไม่ชัน ตัวนี้มันจะเสมอนี่เลยใช่ไหมนี่ ตัวในนี้มันจะเสมอนี่เลย เนี่ย ตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ แล้วมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ นะ ตามหลักสูตรถ้าให้เดินง่ายๆนะ <coughs> หืม ตัวนี้ไม่ต้องใส่ราวหรอก ใส่แต่ตัวนี้ ทางขึ้นนี่
ครับ กันตกเนาะ
โอ้ย ตกหรอกแค่นี้
<laughs> เดี๋ยวเวลาถือเบียร์ไปเมาเซมาทำไงเนาะ
ก็เลยโค้งอ่ะ
โอ้ ยไอ้ถือ
ลุงชัย
ครับ
ถ้าก็ทำหลักการจริงบันไดให้เดินขึ้นง่ายมันต้องอย่างนี้เนาะ
ถือเบียร์
ครับ
ตัวนี้ต้องเสมอนี่ ใช่ไหม
ไหน
นี่ต้องอย่างนี้
ตัวไหน
ตัวนี้ไง
ทำไม
คือถ้ามันไม่ชันอ่ะ
อืม
ตัวจริงๆตัวนี้ต้องมาเสมอนี่ อย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้มันชันไง ใช่ไหม มันก็เลยต้องได้แค่นี้เนาะ
ใช่ได้แค่นี้เลยครับมันไปอีกไม่ได้แล้ว
อ่า ครับ ถ้าหลักการจริงถ้าเดินขึ้นง่ายๆอ่ะ ตัวนี้ต้องมาเสมอนี่ นี่นี่ มันอยู่อย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ อันนี้ต้องมาอยู่นี่ อย่างนี้
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยมันชันมันบีบแล้วมันไปไม่ได้แล้วมันก็ได้
ครับนั่นแหละ
มันมันได้
อันนี้มันมันชันไง มันได้แค่นี้ แต่ถ้าจริงๆอ่ะ มันก็ต้องแบบนั้นแหละ
ถ้ามันออกมาถ้ามันออกมานี่ปุ๊บใช่ไหมล่ะจะจะเอาตัวนี้เหรอเสมอนี่เหรอ
ฮะ
ตัวนี้เสมอนี่เหรอหรือตัวเนี้ย
ตัวนี้ต้องเสมอขอบนอก ตัวนี้อ่ะ ข้างในนี่อ่ะต้องเสมอ ตัวนอกตัวนี้
ไม่ได้
ตัวนี้ต้องย่นมานี่
มันจะมันจะมันจะไม่ได้ดิ
ฮะ
มันจะไม่ได้ไม่สวย เพราะว่าความแข็งแรงมันจะไม่มีไง
นี่
ถ้าตัวนี้ถ้าเอาเข้ามาถ้ามันถ้ามันลาดเอียงกว่านี้นะตัวนี้ผมจะเอาไว้เสมอนี่
เออ เออ
เสมอแค่หลัง
นั่นแหละ หมายหมายถึงว่าถ้ามันเอียงกว่านี้นะ
ครับใช่ใช่
มันทำได้ แต่นี่มันชัน
ใช่จะเอาไว้เสมอ
มัน มันทำแบบนั้นไม่ได้
มามันก็ไปนั่นไม่มันไม่มันไม่ balance กันนะ
ครับ
มันไม่เข้ามันไม่ balance กัน
เพราะว่าผมไปดูบันไดในบ้านผมแล้ว
อืมเพราะส่วนมากบันไดไม้ก็จะทำอย่างนี้ก็จะทำปุ๊ก
มันเป็นสเต็ปที่ผมว่า ฮะ
บันไดไม้ก็จะทำเป็นปุ๊กเขาทำปุ๊ก
อืม
เขาจะทำเป็นปุ๊กมายื่นมา
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ทำเป็นปุ๊กเขาก็จะตัดเออเป็นสามเหลี่ยมตรงนั้นใช่เขาก็จะวางไม้
สามเหลี่ยมข้างล่าง ครับ
บนนี้เลย
ครับ
วางไม้เนี่ยแต่ทีนี้ว่าตรงเนี้ยเขาจะสามารถที่จะตีตะปูและยึดน็อตได้แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเหล็ก
อืม
ส่วนมากเขาไม่ทำอย่างนั้นกัน
อืม
ครับ เขาไม่ทำแต่ถ้าเป็นบันไดไม้ก็จะทำอย่างนั้นแหละลูกพี่
อืม
ครับ นี่ก็คือลักษณะง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นบันไดไม้ก็จะใส่อย่างนี้
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่บันไดไม้ก็จะใส่กันอย่างนี้ แล้วมันจะมีปุ๊กออกมาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเรา บางคนอย่างผมเนี่ยผมทำผมจะไม่ใช้ปุ๊กตัวนั้นผมจะใช้ตัวนี้
สามเหลี่ยม
ใช่ครับผมจะผ่าเป็นสามเหลี่ยม
จับข้างล่าง
ครับตัวนี้ ตอก
อืม
ครับมันก็จะมารับตัวลูกบันไดมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ครับ มันก็จะมาตามของมันอย่างนี้
ครับเออนั่นแหละ
ถ้าเป็นบันไดไม้ครับมันจะเป็นอย่างนั้นตามตามลักษณะตามสูตรของมันที่ทำมานะ
ใช่ใช่
แต่ตัวนี้มันเป็นบันไดเหล็กเราก็คือมันต้องไปสภาพอย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่า
อืม
มันลาดเอียงให้ผมได้องศาสักหน่อยนะตัวเนี้ยคือผมต้องเอามาเสมอริม
เอานี่
ครับเสมอริม
ครับ
ให้ตัวนี้ออกมาเสมอแค่ริมเนี้ยแต่ตัวนี้ยื่นออกมา
พอไหมนี่อันเดียวนี่
โอ้โห
เหลือเฟือครับลูกพี่
ฮะ
เหลือเฟือครับนู่นกัน
นู่นแผ่นนู่นก็พอแล้ว
เหลือเฟือเหลือเฟือ
หนาไหม
หนาปึ๊บเลย
อู้ หนาดินี่
ครับ
โอ้ยกอย่างหนักเลยเนี่ยแผ่นขนาดนี้
โอ้มันเบาๆเลย
เฉพาะแต่ตัวนั่นก็พอแล้ว
ใส่แผ่นนี้เลยครับ เขาเรียกว่าแผ่นอะไรนะตีนเป็ดหรือตีนไก่
ตีนไก่
ฮะ
ตีนไก่ตีนไก่
ตีนไก่เหรอ
ครับเรียกตีนไก่
กันลื่น
ตัวนี้น้อยไปหน่อย
น้อย
อันนี้ก็
เสีย
เหมือนกันแหละ
เท่ากัน
นิดเดียวไม่ต้องว่าเสีย นิดเดียวเองมัน
นิดเดียวก็ขโมยเอาทางใดทางหนึ่ง
ถามว่ามันได้ไหมมันแต้มได้อยู่แต้มได้ไอ้ข้างนี้ ตัวนี้มันอยู่ที่แปดสิบไงแปดสิบมันที่แต้มแต้มในมุมพอดี เพราะตัวนี้มันเป็น เล็กตัวเก่าสิบ
เอาก็ขโมยขโมยเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม ทั่วกันเพราะว่าผมมีเก้าสิบทั่วกัน แปดสิบ
เก้าสิบอ่ะ
อืมไม่ได้แต้มเลยตรงมุมพอดี
โอ้บ่ได้บ่ได้แกะแกะแกะลือไหมเห็นไหม
เนี่ย แต้มแต้มบอกมันแต้มเลยแต้มในมุมเลย แต้มเสมอเลย พอดีเป๊ะเลย เชื่อ นะ แล้ว เดี๋ยวไปเอาอัน
อ๋อ
ไม่ไอเอาเล็กตัวเรื่องเนี่ยนะเราเอาไป
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม
เก็บไอ้กล้องไปขีดใช่ไหม